ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับชุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยครับผม
สายวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำต้องเพื่อข้าก็ถือดอกไม้ว่าอะไรเปียคิดบังคับเขานั้นนั้นเคยหัวหลุดอักกับที่ตุนนะนั่นจะไปหรือลอยหรือรอสัตว์เรื่องพอวันนั้นเอง
นี่ลูกค้าก็มารอเอาอีกหนึ่งชุดครับหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทครับ ชุดใหม่ล่าสุดที่บริษัทจัดขึ้นมาใหม่ครับผม
ต่างไหมฉันก็ยอมสองเมื่อไรสิ
ดินสอยังไม่ใช่จีได้ สองที่เราใช่
ยังปรารถนา
ก่อนที่เราเปิด
ยังปรารถนาวันนี้จะทานถนน
ก็มี power mix หนึ่งตัวครับแล้วก็จะมี เบสสิบห้านิ้วสองดอกธรรมดาแล้วก็คอลัมน์สองครับผมสามารถแบ่งออกซ้ายขวาได้ครับ เหมาะสำหรับงานประชุมเล็กๆหรือเป็นระบบร้องคาราโอเกะในบ้านครับผมชุดนี้ครับผม
วันไหนก็ช้า
สายสิบเมตร เปลี่ยนเป็นสิบเมตรครับ
มันจะมิดที่ไหน สายตู้ก็สามารถเปลี่ยนได้เพิ่มได้สามารถแยกข้างได้สายไม้สิบเมตรเซนนึง ข้างหลังก็เป็น speakon ทั้งหมดนะครับไม่ต้องกลัวว่าใช้งาน ยากครับผม speakon ทั้งหมดตู้เบสสิบห้านิ้วขอบเหล็กทั้งหมดเลยนะครับผมครับ เราเน้นงานที่แข็งแรงทนทานอายุการใช้งานได้หลายปีครับผม สำหรับผลงานที่เราทำมาถึงจะช้าหน่อยแต่ก็ได้งานที่มีคุณภาพ นี่ลูกค้าก็เพิ่มไมลอยอีกหนึ่งชุดครับผม
ระบบที่ใช้งานนะครับ เพราะว่าตัวนี้บลูทูธมาได้ บลูทูธมาได้
วันนี้ก็อาจจะคึกคักหน่อยว่าเป็นวันเสาร์ครับผมลูกค้าก็เยอะพอสมควรครับวันเสาร์ของเรา ส่วนมากจะมีชุดประมาณ แปดพัน เก้าพัน ครับขายดีครับผมส่วนมากราคาประมาณนี้ขายดีมากครับผมราคาเนี้ยขายง่ายครับขายง่ายขายสบายขายไวครับ
ตัวนี้มีมีมีที่ บ่มีบลูทูธ นี่แม่ครับประมาณเขาก็เสียบสายโทรศัพท์เอา
เดี๋ยว
สายโทรศัพท์แม่ครับผมว่าเสียบเวลาเขาจะเปิดโทรศัพท์เพราะว่าต่อกับโทรศัพท์เลย
เบิร์คลิปเบิร์คลิป เบิร์คลิปเก่าหน่อยไหม
ครับผม
ลูกพี่ก็จำไม่ได้กัน
แมนแมนแมนครับแมนแมนเสียบแล้วที่ดีกว่า
นี่กำลังสอนลูกค้าวิธีลูกค้าใช้งานครับผม
เขาเสียบคู่นี่เขาก็เรียน ควบคุมสองแถวนี่
ที่จะไปหาที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าในปากได้คอยคนใจคอยขอเวลาที่กลางว่าทางของยังเอาคอยแล้วเจ้าหูกันแก่ส่งคนทางกันมาได้ยกบ่มีรอยเล่ายอมเสียสาวให้ไม่แก่ใคร
ชุดนี้หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยครับผม เสียงก็ไม่ธรรมดาครับผมถือว่าออกงานออกการได้ครับผม
ที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้ว
เหมาะสำหรับห้องประชุมหรือร้องคาราโอเกะในห้องเล็กๆครับผม
ให้โอกาสแล้ว ชื่นชมแล้ว รักไม่จาง บางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า
เรามิกหนึ่งตัวครับผม
เจ้าตอนก่อนเมียก่อนตู้ ลึกซึ้งด้วย
นี่สายของผมที่ไปแยกฟังให้นะครับแยกเป็นสองฟังให้ครับฟังละสิบเมตร ครับผมครับ นี่การใส่ไม้ให้กันครับคือว่าเสียบเสียบแถวใดเข้ามาเรียนแถวนั้นขอบคุณแถวนั้นไปครับผม พี่ลองพี่ลองเทียบไม้เลยครับ
วันนี้หนุ่มตั้มครับลองมาเองวันนี้ครับ เราพนักงานขายเพิ่มมัน
ผมเปลี่ยนหัวมันนี่คือเอามาเสียบตรงเทิงนี่เสียบ
เดือนหน้า
พี่ที่เปลี่ยนเป็นหัวแบบนี้นะครับ